ต้มกระดูกเล้งค่ะ ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น วันนี้ก็อุ่นอีกรอบ ลืมใส่เมื่อวานลืมใส่ <laughs> รากผักชี อยู่ในตู้เย็นเลยลืม ไม่เป็นไร กระดูกไม่สวยค่ะ เราเป็นคนอะไรที่ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยกิน เลือกชิ้นสวยๆ เรื่องนี้เป็นที่เล่าลือในครอบครัวตั้งแต่เราเป็นเด็ก <laughs> สมัยเป็นละอ่อนนะ แคบหมูป้าเอ้ยเนาะ ป้าเอ้ยพี่ดาวเนาะ เปิ้นซื้อแคบหมูมาหื้อเฮา เฮาจะต้องเอาจ๊อนเนี่ยเคาะเอามันออกหื้อหมด อันไหนมีขนบ่งามเฮาก็บ่กิ๋น เฮากิ๋นก้าอันงามๆ <laughs> เป๋นตี้เล่าขานกั๋นในครอบครัว <laughs> เป๋นคนตระหนี่อะหยังก็บ่ฮู้ <laughs> หันโคโละอี้นะ บ่กิ๋นเน่อ <laughs> ว้าย เซ็กซี่ My hair <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ